ฉลองชาแนลเสนอรายการฉลองอยากเล่าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฉลองอยากเล่าตอนเล่าเรื่อง ที่ผมบรทกบันทึกคนเห็นผีผีมีจริงหรือไม่คนตายแล้ววิญญาณไปไหนทำไมจึงมีบางคนเห็นผีเป็นประจำแต่หลายคนไม่เคยเห็นเลยทุกข้อสงสัยเหล่านี้มีคำตอบไหนบันคึก ทอดความจากหนังสือของฉลองเจียาคมเล่าเรื่องโดยฉลองเจียาคมตอนบทเรื่องคำชี้แจงของผู้เขียนและผู้เล่าเรื่องบันทึกคนเห็นผี หลายปีมาแล้วที่ผมเกิดไปลหลงไหลได้เพื่มกับการเขียนหนังสือและได้อาศัยรายได้าจากการนี้เลี้ยงชีพในบางช่วงได้มีโอกาสเขียนหนังสือออกไปพอสมควรหลายแนวหลายแบบแต่้าถจะง่ายสรุปเพื่อแยกประเภทให้ชัดเจนก็แยกออกมาเป็น3ประเภทคือ 1. งานเขียนที่เกิดจากจินตนาการล้วนๆ 2. งงานเขียนที่เกิดจากความจริงผสมจินตนาการและ 3. งานเขียนที่เป็นความจริงล้วนๆในเรื่องบันทึกคนเห็นผีเป็นงานเขียนที่เกิดจากความจริงล้วนๆแต่ก็อาศัยชั้นเชิงทางวรรณศิลป์มาเล่าความเพื่อให้ท่านผู้อ่านได้อ่านได้ง่ายขึ้นและพยายามให้มันเป็นหนังสือมากที่สุดแทนที่จะเป็นเรียงความหรือเป็นบันทึกส่วนตัวหนังสือเล่มน,นี้ใช้เวลาในการเขียนไม่นานนัก แต่ผมใช้เวลาตัดสินใจก่อนข้างนานกว่าเล่มอื่นๆทั้งนี้เพราะว่ามีความกลัวสองอย่างคือกลัวอายและกลัวการตำหนิแต่ความที่อายุสูงขึ้นและบ,บางอื่นสมองพัฒนาไปตามอายุสมองที่พัฒนาแล้วนั้นเตือนให้เข้าใจว่าความจริงบางอย่างไม่ใช่เรื่องที่ควรอายการตำหนิก็ใช่ว่าจะสร้างความหมายนะาให้กับชีวิตเสมอไป บันทึกคนเหยนนผีจึงถูกเขียนออกมาบันทึกคนเหยนผีที่จะนำเสนอนี้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับบุญญาณและความเชื่อเรื่องการเวียนไวไายตายเกิดที่ตัวผมเองทุ่มเทเวลาลงไปศึกษาค้นคว้าทั้งจากตำรับตำราจากการสัมมนาสนทนาและเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นและประสบการณ์ตรงของตัวเองบันทึกคนเหยนนผี จะนำเสนอเป็นตอนตอนซึ่งจะเริ่มจากตอนหน้าเป็นต้นไปถ้าค,คุณผู้ฟังสนใจก็ติดตามรับฟังได้เป็นตอนตอนตัดไปครับทีนี้กอ ทําความเข้าใจกับคุณผู้ฟังก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ที่มาหรือความตั้งใจในการเขียนและนําเสนอหนังสือเรื่องบันทึกคนเงินผีของผมนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรและมีเป้าหมายเป็นอย่างไรนะครับโดยจะขอเริ่มจากบทนําก่อนครับบทนําที่ผมได้เขียนเอาไวา้มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ถ้าท่านไม่ชอบอ่านเรื่องวิญญาณหรือการเวียนว่ายตายเกิดหรือมาเปิดหนังสือเล่มนี้เข้าก็รีบวางเถอะครับเพราะเนื้อความในหนังสือเล่มนี้ว่าดด้วยเรื่องประสบการณ์ทางวิญญาณหรือการเห็นผีล้วนๆแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งที่มุ่งเอาความตื่นเต้นหรือความสนุกสนานเป็นสําคัญหากแต่เป็นเรื่องจริงในชีวิตอันปิดปกติของใครบางคนใครคนนั้นก็คือผมเอง ฉลองเจอยคมคงกลับชายไทยธรรมดาธรรมดาที่มีวิถีชีวิตเหมือนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้แต่กลับมีวิญญาณปิดแปลกไปจากคนอื่นความปิดแปลกนั้นอาใช่ความภูมิใจอาใช่ความวิเศษที่ทำให้ชีวิตพิเศษหรือดีไปกว่าคนอื่นในทางตรงกันข้ามกลับสร้างสิ่งที่เรียกว่ารกใจให้ตลอดมาความผิดปกติที่ว่านั้นก็คือ การที่เห็นผีเป็นอุปนิสัยหรือเป็นอาจินการเห็นผีที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ผ่านการฝึกฝนไม่ว่าทางกายหรือทางจิตและไม่ใช่แบบร่างสรงที่อาศัยความวิเศษใดๆสิ่งที่ผิดปกตินี้มันติดตัวมาแต่เริ่มจำความได้แล้วและยังคงอยู่ราบเท่าปัจจุบันฉะนั้นสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องนี้ หรือท่านที่อดทนอ่านมาจนถึงบรรทัดนี้และคิดจะอ่านต่อไปผมขอออกตัวเสือกที่ตรงนี้ก่อนเลยว่าเรื่องที่จะเขียนเล่าให้ท่านอ่านต่อไปนี้อ่านจบแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท่านพิเศษขึ้นอาจจะให้ประโยชน์กับท่านบ้างก็ในแง่ของเรื่องวิญญาณเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากที่ท่านเคยอ่านหรือเคยได้ยินมา และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อจะยกฐานะตัวเองว่าวิเศษมีตาพิเศษที่เห็นผีได้เพียงแต่อยากจะเล่าบางส่วนของชีวิตให้คนอื่นฟังบ้างเท่านั้นเนื้อความในหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆมาจากประสบการณ์จริงล้วนๆเขียนจากความทรงจำไม่อาศัยจินตนาการเลยแม้แต่น้อยเพียงแต่อาศัยกลวิธีการเขียนเพื่อให้เรื่องอ่านง่ายขึ้นเท่านั้น ถ้าท่านทุนไหวและรับได้ก็ขอชื่นอ่านต่อไปเถอะครับในชีวิตผมมีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าให้คนอื่นฟังแต่พิจารณาดูแล้วเห็นว่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้ และก็มีอีกหลายเรื่องที่ไม่อยากจะเล่าแต่คนอื่นก็เฝ้าถามมีหลายเรื่องที่อยากจะทะอยากจะจําแต่ก็จําไม่ได้ในขณะที่หลายเรื่องอยากจะลืมแต่กลับมีเหตุให้จดจำหรือหรือระลึกถึงอยู่เรื่อยๆเรื่องความปิดปกติทางวิญญาณหรือการเห็นผีเป็นปกตินี้ผมพยายากปกปิดมานานสำหรับคนที่รู้จักผมเมื่อโตแล้ว น้อยคนจะรู้ว่าผมมีความปิดปกติตรงนี้สาเหตุที่ผมต้องปกปิดเรื่องนี้ก็เพราะช่วงหนึ่งของชีวิตผมรำคาญกับเสียงหัวเราะเยื่ยหยันรำคาญกับสายตาที่มองเหยียดเรากับผมเป็นคนบ้าเสียใจกับคำแนะนำของผู้ที่ผมหวังจะพึ่งพิงแต่กลับมองเราว่าเป็นรูปปราศาสร้างภาพหลอนขึ้นมาให้กับตัวเองทั้งที่ชีวิตผมจนบ่าน,นี้แล้ว ผ่านการตรวจสมองอย่างดีก็ไม่พบว่ามีส่วนไหนที่จะสร้ให้เป็นรูปประสาทได้หมอที่ตรวจกลับชื่นชมว่าผมมียักสมองทีกว่าคนจำนวนมากที่เขาเคยเช็คสมองนั่นหมายถึงว่าผมมีความจำที่ดีแม้ในความเป็นจริงจะเลอเทอะเฟือฟ้าไปบ้างแต่ผมก็อุจ,จภาูมใจกับคำชมนี้ไม่ได้แต่ที่เล่าเรื่องนี้ก็าหาใช่เพราะความภูมิใจตรงนั้น อาเพียงจะบอกว่าผมผ่านการเช็คประสาทมาเรียบร้อยแล้วด้วยความสัตย์จริงก่อนหน้านี้หลายปีผมไม่คิดจะเอาเรื่องนี้มาเขียนเล่าให้ใครอ่านเลยเพราะในโครงการเขียนงานเขียนของผมมีเรื่องที่อยากจะเขียนอยู่มากมายและผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้เขียนออกไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองวิเศษขึ้นแถมหน่ารำคาญเสียด้วยซ้ำและด้วยความสัต์จริง ผมอยากจะลืมเรื่องเหล่านี้เสียด้วยซ้ําแต่หลายครั้งมีเหตุให้ต้องจดจําและจนแล้วจนรอดก็เกิดมีหลายสาเหตุที่ทําให้ต้องตัดสินใจเขียนเรื่องนี้สาเหตุแรกเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้สักประมาณ2เดือนมันเกิดขึ้นในวันที่ผมเดินทางกลับบ้านเดิมซึ่งผมจากมาและไม่ได้กลับไปเยี่ยมเกือบ20ปีแล้วที่นั่น ก็คือที่ที่ผมใช้ชีวิตวัยเด็กก่อนจะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากเด็กน้อยวัย14ปีสู่สมณีน,น้อยและใช้ชีวิตอยู่ในผ้าเหลืองเกิน10ปีก่อนจะตัดสินใจออกมาตะลุยลูกคารวาสได้อีก10กว่าปีในหมู่บ้านที่ผมใช้ชีวิตวัยเด็กตอนนี้ไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของผมอาศัยอยู่แล้วญาติพี่น้องของผมยกย้ายกันไปหมดแล้ว ผมจึงไม่ค่อยกลับไปที่นั่นอีกเหตุผลเดียวที่ทำให้ผมกลับหมู่บ้านนั้นอีกครั้งก็คือคำมั่นสัญญาในวัยเด็กที่ผมได้ให้ไว้กับผู้เท่าคนหนึ่งซึ่งมีพระคุณกับผมอย่างเหลือคนานั่นคือลุงคล้ายลุงคล้ายเป็นพ่อสามีของพี่สาวผมหรือพ่อของพี่เขยลุงคล้ายไม่ใช่ญาติแต่เพราะความทุกข์ยากแรนแค้นวัยเด็กผมต้องไปพึ่งพิงบ้านท่านแม้ว่าท่านเองจะลำบาก แต่ด้วยความเมตตาก็ยังอุตส่ารับเลี้ยงผมไว้ครั้งหนึ่งมีเพื่อนบ้านผู้หวังดีแต่ขาดเมตตาธรรมพูดกับท่านว่าลูกตัวเองก็จะเลี้ยงไม่ไหวอยู่แล้วไปหาบน้ำหาบข้าวเลี้ยงลูกชาวบ้านอยู่ทำไมลุงคล้ายตอบเพื่อนคนนั้นว่าถือว่าทำบุญสงสารมันมันโตขึ้นค่าตายลงมันมาช่วยงามโรงไปจึงตะกรก็ย,ยังดีผมได้ยินท่านตอบเช่นนั้น วันหนึ่งเห็นศพโอกาสก็บอกท่านว่าเมื่อผมโตขึ้นผมจะช่วยหามลงศพลุงไปเชิงตะกอนเองอยากคิดว่าผมพูดภาษาเด็กสอพรอชาตินี้ไม่ว่าชีวิตจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นไรผมไม่เคยคิดสอพรอใครสิ่งที่ทำไปล้วนเกิดจากใจจริงเสมอ ผมพูดคำนี้ตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบขวบและข้อถือเป็นสัญญาในเวลาต่อมาในวัยเกือบ30ผมดันด้นไปเยี่ยมลุงคลายที่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งได้ข่าวว่าแกไปอาศัยอยู่กับลูกวันนั้นผมได้เรียนกับแกว่ายังจำคำพูดของผมในวัยเด็กได้ไหมและผมสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตลุงตายลงวันไหนไม่ว่าผมจะอยู่มุมใดของโลกเว้น เว้นแต่ตายหรือติดคุกอยู่ผมจะไปายาทำตามสัญญาที่ได้ให้ตอนนั้นให้จงได้เรื่องนี้ลูกหลานของลุงคล้ายทุกคนรู้เมื่อลุงคล้ายเสียชีวิตลงพวกเขาจึงพยายามติดตามส่งข่าวให้ผมทราบจนเมื่อลุงคล้ายเสียชีวิตลงในกลางปีพศ2545ด้วยคำมั่นสัญญาดังกล่าวผมจึงได้กลับไปบ้านเดิมแห่งนั้นอีกครั้ง ภาพและเรื่องราวแต่วัยเด็กของผมย้อนกลับมามากมายโดยผ่านการเล่าทบทวนความหลังของผู้เฒ่าผู้แก่และเพื่อนฝูงที่เคยเล่นด้วยกันหลายเรื่องไม่มีประโยชน์ที่จะนำมาเล่าต่อตรงนี้แต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าวันนั้นพูดถึงกันมากมากจนทำให้ผมคิดได้ว่ามีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นที่นั่นซึ่งผมพยายามลืมเรื่องที่ว่านั้นก็คือการเห็นผีในวัยเด็กของผม ฝูงหลายคนเมื่อทราบว่าผมไปในงานศพนั้นก็มาดักเจอแต่ละคนทักทายด้วยคำขึ้นต้นที่แตกต่างกันออกไปแต่แต่ละคำทำให้ภาพในวัยเยาว์ของผมหวนคืนมาเช่นเป็นไงไอ้วับไปเลยนะมึงมีลูกมีเจ้าหรือยังกูนึกนว่าตายจากกันซะแล้วไอ้หาทำตัวเหมือนไม่มีเพื่อนเลยนะมึงจากไปแล้วไม่เคยกลับมาเยี่ยมกันเลยอีกคนว่า ยังผอมเหมือนไม้เสียบผีเหมือนเดิมเช่นะม่องและอีกมากมายหลายคําทักทายแต่คําทักทายหนึ่งที่ทําให้ผมสะดุง้งและเป็นเหตุให้ต้องเป็นเหตุให้ต้อง,ต,ต,องตั้งวงคุยกันด้วยเรื่องในวัยเยาว์ของผมอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนั่นคือคําทักทายของเพื่อนคนหนึ่งที่ตรงดิ่งเข้ามาตกบ,บาแวแล้วถามว่าเป็นไงเดี๋ยวนี้มึงยังเห็นผีอยู่หรือเปล่าวะและมันก็เล่าย้อน ชิงอ,อวดคนอื่นว่าตอนเด็กๆเราสนิทสนมกันมากจริงๆเนี่ยนะตอนเด็กๆมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เห็นแต่ผีเวลาตามมันไปที่ไหนกูงี้พลอยกลัวไปด้วยเลยด้วยไปกับกูมันก็บอกว่าเห็นผีเห็นผีใครนะเพื่อนอีกคนเอาด้วยโดยงันไปถามอีกคนยายเพียนไงยายเพียนไอชอบเพื่อนสีวัยเด็กซึ่งปัจจุบันเป็นคุณพ่อลูกสามนึกขึ้นได้ เออใช่ใช่ใช,ใช่ยายเพียนแต่มันแปลกนะเว้ยมันบอกว่ายายเพียนมาบอกมันว่าแกซ่อนฉนุที่ดินไว้ในกระบอกไม้ไผ่บุลอมข้าวพอพวกลูกๆยายเพียนไปหาเจอจริงๆพี่ข่าวเพื่อนรุ่นพี่ยังจําเหตุการณ์วันนั้นได้แม่นยำถามจริงๆแต่ว่าตอนนั้นเองเจอผียายเพียนจริงๆเหรอไอไอ้ไอปรงเพื่อนหัวดือ้อผู้ไม่เคยเชื่อผมมาตั้งแต่เด็กยังไม่หวายสงสัย แล้วหลายคนก็ตีวงกันเข้ามาทั้งเพื่อนรุ่นเดียวกันรุ่นพี่รุ่นนา้าผลักทบทวนพฤติกรรมแปลกประหลาดของผมโดยเฉพาะเรื่องเห็นผีคนโน้นจำตรงนี้คนนี้จำเหตุการณ์นั้นวันนั้นข้างเมนที่ไฟกำลังไหม้ร่างของลุงครายซึ่งผมและบรรดาลูกหลานของแกเพิ่งหามไปวางบนชิงกะก่อนบรรดามิตรยาวัยของผมทั้งหลายต่างงัดเรื่องเก่าๆขึ้นมาคนที่แก่กว่า ขอเล่าเรื่องที่ผมทําไว้ตอนที่ยังจําความไม่ได้ถ้าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นสักสิบปีที่แล้วผมก็คงจะไม่ใส่ใจจดจํามาแต่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องวิญญาณเพื่อพ้นทุกข์ทางใจในเรื่องผิดปกติทางวิญญาณของตัวเองจึงมีความคิดว่าเราน่าจะนำเรื่องพวกนั้นกลับมาเขียนเล่าให้คนอื่นฟังบ้างเพราะอย่างน้อย เรื่องที่ได้ทำไว้ในวัยเด็กมันก็บ,บันเทิงไม่น้อยบางเรื่องตลกถึงขั้นขำไม่ออกเสีด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นผมเองไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนี่แค่เหตุผลแรกนะครับอย่าเพิ่งรำคาญเขาบอกแล้วไงว่าเรื่องนี้ส่วนตัวล้วนๆเหตุผลที่สองคือหลังจากได้ชมภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์เกิดความรำคาญในประเด็นที่ผู้สร้างเหล่านั้นนำมาเสนอ เมื่อนำมาเทียบเคียงกับเรื่องผีเรื่องวิญญาณที่เราศึกษามามันคุณละโลกกันเลยก็คอยอยู่ว่าเมื่อไหร่นักสร้างภาพยนตร์หรือผู้ทำละครจะทำละครหรือสร้างหนังผีที่ให้สาระเรื่องการเวียนไหตใยเกิดด้วยมาสักเรื่องแต่ประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วคงจะรอจนสิ้นลหมหายใจก็ไม่ได้ชมแน่เพราะละครปัจจุบันยังจำเป็นต้องยึดเรตติ้งเป็นหลัก เอาใจเอเจนซี่ไว้ก่อนไม่สนว่าผู้ชมต้องการหรือรู้สึกอย่างไรเพราะละครโทรทัศน์เป็นเพียงของฟรีไม่พอใจก็เชิญเปลี่ยนช่องออเถอะแต่เปลี่ยนไปก็เจอแบบเดิมอีกนั่นแหละจึงกลายเป็นของฟรีที่บังคับแจกเหตุผลข้อนี้ขออธิบายสั้นๆแค่นี้พอนะครับเพราะหากเขียนยาวไปกว่านี้ผมคงจะเหลือเพื่อนฝูงให้คบหากันน้อยลงแน่เหตุผลที่สครับ ได้ชมภาพยนตร์โทรทัศน์หรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ทางวิญญาณจากหลายๆที่พูดตรงๆชมแล้วมันไส้แลยนึกขำในบรรดาผู้เล่าบางคนโดยเฉพาะดาราซึ่งจำเป็นจะต้องมีเรื่องประสบการณ์ผีอย่างน้อยคนละเรื่องสองเรื่องเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของคนที่เป็นดาราเลยก็ว่าได้และเรื่องที่เล่านั้นก็จับได้ว่าผ่านการปรุงแต่งเชิงจินตนาการทั้งสิ้น น้อยครั้งที่ฟังดูแล้วเข้าท่าถูกต้องตรงตามหลักการเวียนไวไหวตายเกิดหรือเรื่องวิญญาณที่ผมศึกษาค้นคว้ามาซึ่งตรงนี้ขอทําความเข้าใจซสก่อนนะครับว่าผมไม่ได้หมายความคว้าม,มาผิดๆก็ได้ส,ส่วนที่ผมไปศึกษาค้นคว้ามาผิดหรือถูกอย่างไรศึกษาจากที่ไหนใจเย็นนิดนะครับผมจะเขียนเล่าให้ฟังแน่นอน และจะยกสาระบางส่วนมาเสริมให้ด้วยด้วยเหตุผลสามประการดังกล่าวมาผมตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นและขอข้อขอออกตัวเสียอีกทีว่าไม่ได้ตั้งใจว่าสิ่งที่ตัวเองเขียนมาถูกต้องเพียงแต่อยากจะเล่าอีกแง่มุมหนึ่งของความเชื่อในเรื่องนี้เท่านั้นสิ่งที่ผมเขียนเล่าไปทั้งหมดอาจจะผิดและเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังมาก่อนๆอ,อาจจะถูก ขอให้ท่านผู้อ่านโปรดใช้วิจารณญาณเอาเองนี่คือบทนำที่ผมได้เขียนไว้นะครับตอนต่อไปผมจะนำเสนอคุณผู้ฟังในเรื่องความปิดปกติทางวิญญาณของผมนะครับถ้าท่านสนใจรับฟังก็ขอเชิญรับฟังได้ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ่านรับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความเห็นอย่างไรอยากจะเสนอเนะอะไรก็ขอเชิญแสดงความเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับแต่หากเป็นการขอกำตอบเป็นการส่วนตัวก็ขอให้เขียนมาในอินบ็อกส่งมาในเฟ e บุ๊กชื่อฉลองเจยยคงผมจะนำเรื่องประสบการณ์ทางวิญญาณทั้งหมดประมาณ100เรื่องที่เขียนไว้ในชุดบันทึก คนเห็นผีมาลงต่อเนื่องกันไปในช่องนี้แต่เนื่องจากไม่สามารถกำหนดเวลาที่แน่นอนได้หากท่านสนใจก็คงต้องกดติดตามในช่องเพื่อจะมีการแจ้งทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่ๆและหากท่านเห็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจและพอมีประโยชน์บ้างก็ขอเชิญกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ในหากท่านประสงค์จะให้คนอื่นได้ร่วมรับฟังท่านก็สามารถกดแชร์ส่งต่อไปให้ได้เลยนะครับขอขอบคุณมากครับหวังว่าคงได้พบกันอีกในคลิปหน้าสวัสดีครับฉลองเจยาคม คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กรพครับในช่อง YouTube ของผมที่ชื่อช่องฉลองชาแนลนะครับผมได้นำเสนอรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกหลายรายการเป็นต้นว่าร,รายการฉลองอยากเล่าซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ให้สาระได้บันเทิงส่วนใหญ่จะถอดความมาจากหนังสือที่ผมเขียนและได้รับความนิยม ตอนนี้นำเสนออยู่หลายแนวนะครับหลักๆก,ก็มี 1. แนวผีในชื่อบันทึกคนเห็นผีซึ่งมีประมาณ100ตอนครับ 2. แนวกฎแห่งกรรมในชื่อกรรมอุทาหรณ์อุทาหรณ์จากผู้ทำกรรมและผลที่ได้รับก็นำเสนอเปต่อตอนเช่นเดียวกันครับมีประมาณ100ตอนเช่นเดียวกันครับ 3. ชุดเสือสมิงเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณเสือสมิงและอาถ์ต่างๆอันเทียนชุดนี้นะครับผมนำเสนอในรูปแบบของนวนิยาย1นชุดมีประมาณ20เรื่องครับซึ่งได้รับความนิยมสูงมากนะบางเล่มได้รับการที่พิมพ์ต่อเนื่องกันถึง20ครั้งครับมียอดจำหน่ายไปเฉียดแสนเล่มซึ่งก็จะได้นำมาทำเป็นนังือเสียง นำเสนอให้ท่านฟังได้ฟรีๆผ่านทางช่องนี้นะครับ4ครับแนวประวัติศาสตร์ในชื่อฉลองเล่าเรื่องเมืองไทยในชุดนี้ครับผมนำผลงานที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับซึ่งได้ตีพิมพ์ไปแล้วและคือได้รับความนิยมพิมพ์ซ้ำๆกันหลายครั้งและเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับ มีประมาณ30เล่มครับมาอ่านเป็นหนังสือเสียงนำเสนอให้ได้ฟังกันฟรีๆนะครับนอกจากแนวต่างๆที่ผมนำเสนอมาแล้วนะครับยังมีแนวอื่นอีกมากมายเช่นแนวศิยศาสตร์นะครับแนวตื่นเต้นสยองฝันแนวความเชื่อแนวาศาสนานะครับซึ่งผมจะประมวลนำมาเสนอเป็นลำดับประตัดไปนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับก็กดเข้าไปฟังหรือว่าเข้าไปชมได้ใน YouTube ที่ช่องฉลองชาแนลนะครับหรือชมหรือว่าฟังผ่านแฟนเพจนะครับชื่อฉลองเชียาคมเหมือนกันครับในแฟนเพจนนะครับมีความพิเศษไปกว่า YouTube ที่หนึ่งตรงที่ท่านสามารถอ่านข้อความได้ด้วยครับเพราะว่าผมนำเสนอเป็นรูปของงานเขียนด้วยนะครับ ถ้าท่านหาไม่เจอก็เพียงแต่ท่านค้นหาโดยการพิมพ์ชื่อของผมครับคือชื่อฉลองเจยาคมซึ่งก็คงจะเห็นอยู่ที่ปกแล้วนะครับพิมพ์ก็ไปใน YouTube หรือว่า g o o g l e ก็ได้ครับแล้วผลงานต่างๆของผมก็จะโชว์ขึ้นมาท่านก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับทั้งหมดนี้ผมมีความตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจให้ท่านได้ฟังได้ชมกันฟรี free ๆเลยครับ หวังว่าคงจะได้พบกันผ่านผลงานต่างๆของผมนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ